นี่คือการพัฒนาที่สร้างความยั่งยืน การพัฒนาที่เป็นต้นแบบในลักษณะของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นต้นแบบของความสำเร็จของการพัฒนารอบด้าน กระจายอยู่ 6 แห่งทั่วทุกภูมิภาค ซึ่งสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ในแต่ละแห่ง และนี่คือคุณค่าที่ให้เราเรียนรู้ เพื่อให้เราได้ใช้ปฏิบัติ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จุดเด่นเราก็คือมีการพัฒนาจากขุนเขาสู่ท้องทะเลนะคะ ก็คือมีการพัฒนาในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าไม้นะคะ แล้วก็มีการฟื้นฟูป่าชายเลน แล้วก็อนุรักษ์ของเดิมทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนนะคะ ประมาณ 1,300 ไร่นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังมีการปล่อยสัตว์น้ำนะคะ แล้วก็มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อเป็นแหล่งอาชีพสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรนะคะที่ทำด้านประมง และยังมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะเสริมลงในแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อฟื้นฟูทรัพยากร ในด้านการเกษตรนะคะ เราก็จะมีการส่งเสริมนะคะ จุดเรียนรู้แล้วก็ศูนย์เรียนรู้แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีการส่งเสริมเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรแบบผสมผสานนะคะ
จากการพัฒนาที่สร้างแหล่งเรียนรู้ สู่การขยายผลการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ ขยายผลสู่หมู่บ้านรอบศูนย์ ขยายผลสู่ชุมชน และยังขยายผลสู่เกษตรกร ความสำเร็จจากการพัฒนาที่ฝึกให้เราได้พึ่งตนเอง
การขยายผลของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไปสู่เกษตรกรและชุมชนรอบศูนย์นะคะ นอกจากสร้างรายได้แล้วนะคะนำมาซึ่งความอยู่ดีกินดีของคนในครอบครัวนะคะ ยังสร้างรอยยิ้มให้กับเกษตรกรและก็ชุมชนด้วยค่ะ
เพราะการเรียนรู้คือหัวใจของการพัฒนาที่แท้จริง และเราอยากให้ทุกคนได้นำไปใช้ต่อยอด ใช้เพื่อสร้างความอยู่ดี ใช้แล้วนำไปขยาย ให้เรามีอยู่ ให้เรามีกิน ช่วยเหลือตนเองได้อย่างยั่งยืน ซึ่งเราภูมิใจและเราจะสืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อความเติบโต เพื่ออนาคตที่ดีให้มากกว่าเดิม